สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางในลาวเช้านะครับ4ลาวเช้าเนาะก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ของเรานะครับพี่ๆเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆเนาะให้ไป4รอบหลุดไป1รอบนะครับผมเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวประตูชัยนะครับผมให้0กับ4นะครับพี่ๆรูด0นะครับผลที่ออก14905นะครับใครรูดที่0เนาะใครรูดที่0เข้าไปที่05ตรงๆเน้นๆนะครับ แล้วก็ใครเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่49นะครับเสียดายกลับหัวเนาะ เสียดายกลับหัวนะครับพี่ๆเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดใครเสี่ยงในตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่เนาะอาจจะกลับหัวนะครับก็เข้าไปที่49นะครับ ส่วนลาวสันติภาพผมให้0กับ4นะครับผลที่ออก586กับ37นะครับอันนี้หลุดไปนะครับอันนี้ก็แต้มเดียวนะครับพี่ๆโอ้47ออก37นะครับผมน่าเสียดายนะครับแต้มเดียว ส่วนอีกหน้านะครับอีกหน้าจะเป็นประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับ ประชาชนลาวผมให้1กับ5นะครับรูด1นะครับผลที่ออก34001นะครับของเราใครวิ่งรูดที่1นะครับเข้าไปที่1001นะครับส่วน40เนี่ยดู50เนาะก็แต้มเดียวอีกแล้วนะครับเฉียดไปเฉียดมานะครับกับเด้งบนเด้งล่างนะครับผม ลาวextraนะครับผมให้9กับ5นะครับผลที่ออก639กับ82นะครับ5ไม่มาใครเอา9ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่9339นะครับก็ยังดีที่มาในตัวเจาะนะครับพี่ๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับให้ไป3รอบเนาะนะครับให้ไป3รอบหลุดไป1รอบนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดแนวทางไม่มาเนาะผมก็จะหยุดลงก็พอเราพูดแบบนี้ก็ถือว่ามาดีนะครับก็ถือว่ามาดีนะครับเนาะก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนะครับเนาะถ้ายังมีพี่ๆสมาชิกติดตามอยู่นะครับผมก็จะลงให้ได้รับชมกันเนาะสลับแนวทาง4ลาวเช้านะครับ สำหรับนะครับแนวทางวันนี้นะครับผมลาวประตูชัย ลาวประตูชัยผมได้เลข4และก็เลข8นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข4นะครับผม80 85 89นะครับ40 41 45นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่840นะครับ อันนี้ลาวประตูชัยนะครับตี 5:45นะครับผม ติดศูนย์ไว้นะครับคิดว่าศูนย์น่าจะยังอยู่นะครับ สำหรับนะครับลาวสันติภาพนะครับ 6:45 นะครับ ผมได้1แล้วก็5นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลข1นะครับ53 56 57 13 16 18นะครับพี่ๆเม็ดเดียวให้ไปที่516นะครับผม ครับผมลาวประตูชัยนะครับโอ้ยนะครับลิ้นก็จะพันกันลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ2ลาวนะครับผมเนาะวันนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับพี่ๆอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็นประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับ ประชาชนลาวนะครับ ประชาชนลาวนี้ก็คือ 7:45 นะครับผม เวลาผมพูดเร็วทีไรลิ้นชอบพันกันนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลข5นะครับผม เลข9นะครับสายรูดนะครับ ให้ไปที่5 50 51 54 90 91 94นะครับเม็ดเดียวให้ไปที่954นะครับผม นี่เลยนะครับ อันนี้ประชาชนลาวนะครับ ส่วนลาวextraนะครับผม ลาวextraได้4แล้วก็8นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข4นะครับผม42 43 49นะครับ83 82 89นะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่843นะครับผม ครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ ประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะครับค่ำคืนนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ดีๆนะครับก็อย่าลืมเนาะใครที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผมคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีกันทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ